เขาทาอะไรมาใส่ลล้ป้ายสีก็เ,เฉยเหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายในอากาศเนี่ยสีติดอากาศไหม,ไมก็ไม่ติดนะใครเ็าจะใส่ลล้ป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,น้ําคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใส่อุจจาระปัสสาวะรถใส่ดินดินก็เฉยคือยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งนิ่งนะ ทำติดเสมอด้วยน้ําใครเขาจะเอาของสศกปศก,กโสกครกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติทําให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยนะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ด่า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 พระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ ญาติไปมาบ้านพรามบ้างไหมบอกเคยแล้วเคยพรามเคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพรามเนี่ยไม่ทานข้าวและน้ําที่พรามเอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ําจะเป็นของใครพรามก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพรามเนี่ยเป็นของพรามแต่ผู้เดียวนะ เพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนะ,ะนั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขานะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายโยดยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทศิษย์จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกัเนราชารเปรตวิสัย